วันคลิป ก็เดี๋ยว
มาครับผมเช้านี้มาพบกับครัวหลวงกุ๊กอีกแล้วกับเมนู แกงส้มหมูกับมังคุดครับผม แกงส้มหมูนะครับผม น่ากินจังหูลาวพี่น้องเฮ้อเลยแต่ฮายฟินฟินดับแรกก็ตั้งหม้อก่อนกับผมให้น้ำเดือดจะใส่เครื่องแกงไปเลยครับผมเดี๋ยว
แต่ละวันของฉันกว่าจะได้กินข้าว ตั้งกล้องทำเครื่องแกงกันก่อน
ใส่เครื่องแกงส้ม
จึงสามารถเริ่มเริ่มสร้างรายได้บน เฟซบุ๊ก ได้เลย
ส้มนะครับผม
อ่าน
ส้มกะปิ
กล้องไปเปิดโซ่เมนี่แล้วอะไรนี่มั้ยกี่ใช่ไหม
คนให้เข้ากันครับผม
ไป
เดือดแล้วก็ใส่หมูไปเลยพอนำเดือดจะใส่หมูไปครับผม อืม เห็นน่ากินจังไอ้น้องเอ้ยว่าใส่หมูเข้าไปให้ <coughs> น้องหมูก็รอเดือดแต่เดี๋ยวก็
มันกินกันได้วันเดียวไอ้ที่กองสามห้าบาทจะก็
แหล่หมูสุกก่อนครับผมพอหมู
ก็อยากเล่นเล่นหน่อยนะ ไม่งั้นที่เรา
หมูสุกแล้วก็ใส่มังคุดไปเลยพี่น้องเฮ้อ
ใส่มังคุดเลยก็ได้พอ
มังคุดมังคุดปอกกันไหมเอ้ยว่างอีได้ ว่าใส่นี่ก็ทำมังคุดขัดเพลงปอกยากคนนี้เอง ใส่ไปเลยจ้า เนี่ยแต่อยู่น่ากินนี่บ่ใส่มังคุดไปตึง รอยจังหู้ลาว
แกงส้มมังคุดผัด หมูสามชั้น
ฟินฟินฟินแน่มือนี่พี่น้องเอ้ย อืม ใส่มังคุดเสร็จกับปรุงรสกันแล้วเลยพี่น้อง ปรุงรสปรุงรส เฮ้ยเด็ดน่ากินเกินนี่
มาแล้ว
ผมจะลงเก็บเต็ม <laughs> โอ้ลงเนี่ยช็อต
รสน้ำปลาครับผม เกลือ รสดี มะนาวครับผม ใส่มะนาวสดไปเลยครับผม เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดไปเลยมือนี้ ร้อยจังหู มาตับมาตากินข้าวกันพี่น้องเฮ้อฟินนี้ว่าฟินนี้ ร้อยจังหูหลาวเลยมือเนียน
ได้เลยเปรี้ยวร้อยพอดี
กินกับหมูโถแต่ร้อยจัง มาจ้า